สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะคุณครู มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่องด้วย ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูหนึ่งรอบก่อน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อนุบาล โซลาร์เซลล์อุปกรณ์ใหม่
ใช้ทั่วไทย
ประหยัดหา ช่วยให้ไทยพัฒนา เราพึ่งพา พลังงาน มีสีอะไรบ้างเนี่ย
สีชมพู สีเหลือง
สีเหลืองสีฟ้าสีเขียว เด็กๆอยากเปิดสีไหนก่อน
สีชมพู
สีชมพูมันจะเป็นอะไร ไหนใครจะเป็นตัวแทนออกมาตะวันยกมือก่อนเพื่อนเลยมาช่วยเปิดหน่อยครับ
ครับ
โอ้เห็นแผงตรงนี้เหรอคะ
แน่ใจ
เอาสีไหนออกอีก
สีฟ้า
ฟ้าเอาทีละสีเลยเหรอคะ
โซลาร์เซลล์กับไฟ
เหรอ แล้วเด็กๆแน่ใจได้ยังไงว่ามันเป็นแผงโซลาร์เซลล์จริงๆ
ผมเห็นครับ
ผมเห็นที่ไหน เห็นตรงนี้แล้วเด็กๆรู้จักโซลาร์เซลล์ได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นแผ่น
มันเป็นแผ่นแบบนี้เหรอคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อความแม่นยำเพื่อความถูกต้องชัดเจนคุณครูอ้อจะให้เด็กๆเนี่ยไปถาม คุณครูในโรงเรียนของเรา3 คน
ว่าไงครับ
ครับเป็นโซลาร์เซลล์ครับ
ใช่โซลาร์เซลล์ไหมไหนคุณครูดูรูปภาพหน่อยนะ
ยิ้มยิ้มด้วย
อ๋อ ตัวแผงสี่เหลี่ยมนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์ ถูกต้องเลย เอาไว้ทำอะไรเอ่ยรับแสงอาทิตย์นะครับเอาไว้รับแสงอาทิตย์ที่เราเห็นนี้มันก็
ค่ะ
ว่าไงนะคะลูก
โซลาร์เซลล์ไหมคะ
อ๋อไหนคะ อ๋อมันมีแผงตรงนี้ แล้วก็ อ๋อใช่ค่ะก็มันมีแผงเอาไว้รับพลังงาน แสงอาทิตย์นะคะ ใช่ค่ะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะลูก
ว่ายังไงคะ
ใช่โซลาร์เซลล์ไหมคะ
อันนี้ใช่โซลาร์เซลล์ไหม อืม ใช่ค่ะ อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์พวกเราทำไมรู้จักคะ อ๋อ พวกเราเคยใช้อ่ะแล้วพวกเรารู้ไหมคะว่าโซลาร์เซลล์มันคืออะไร ไม่รู้ โซลาร์เซลล์ก็คือเซลล์ของแสงอาทิตย์นะคะ ที่จะช่วยเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราสามารถนำไปใช้ในบ้านเรือนได้นะคะ
กลุ่มมาเอาอุปกรณ์ไปสังเกตดูซิว่า ของอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ว่ามันมีอะไรบ้างนะคะนั่งเป็นกลุ่ม3กลุ่มเลยค่ะ
มาเอ็ด มาสาย
รีโมทสายไฟอันนี้อะไร ไฟหรือหลอดไฟเหรอคะอ๋อแล้วทำไมมันมี
ต้องมีไฟ
มันต้องเสียบปลั๊กก่อนเด็กๆดูซิว่ามันมีอะไร อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
โซลาร์เซลล์
เป็นอะไรโซลาร์เซลล์เป็นแผงมันเหรอคะแล้วอันนี้ล่ะ ไฟแล้วมันมีอะไรอีก
เหมือนรถไม่เหมือน
ถามว่า ถ้าหากว่าเราต้องการใช้ไฟตอนนี้ในแผงโซลาร์เซลล์มันมีแบตไหมคะ ไม่ ทำยังไงมันถึงจะมีแบต
เอาไปตากแดด
แล้วเอาอันไหนไปตากเอาอันนี้หรือตัวนี้
โซลาร์เซลล์ค่ะ
ตัวไหนล่ะคือโซลาร์เซลล์ตัวนี้เหรอคะ อันนี้เป็นหลอดไฟ เอาอันนี้ไปตากแดดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาอันนี้ไป แล้วเด็กๆว่า เราจะต้องตากนานแค่ไหนคะ จะต้องใช้เวลาในการตากนานแค่ไหน น้องเหนือว่าจะตากนานแค่ไหนคะ3 นาทีเอาแค่3 นาทีเองเหรอ เอาด้านไหนลง
เอาตรงไหนใส่แดด
เอาตรงไหนใส่แดดคะเอาด้านไหนใส่แดดดูสิ ด้านสีดำเอาวางเลยลองตากดูเราจะตาก3 นาทีใช่ไหมคะ มันจะร้อนทันไหมเนาะ ให้เด็กๆเข้ามาอยู่ในร่มก่อนเนาะ เอามือวางไว้ที่ตัก ตอนนี้ให้ตัวแทนกลุ่มนะคะกลุ่มนี้ให้น้องเหนือ กลุ่มนี้ให้ FC กลุ่มนู้นให้น้องเน็ตออกไปเอา แผ่นโซลาร์เซลล์ที่เราตากไว้นะคะเพราะตอนนี้ได้เวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ตัวแทนค่ะจูเนียร์ ชื่อ FC นะคะ
ไปว่า
ว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราเป็นยังไง หรอร้อนมากไหมคะ เด็กๆคิดว่า แบตมันเต็มหรือยัง เต็มแล้ว แล้วทำยังไงหลอดไฟถึงจะสว่างล่ะคะ ทำยังไงหลอดไฟถึงจะสว่างคะ เห็นถ้าอย่างนั้นเราลองเอาเข้าไปในห้องมืดดีไหม ไป โอ้มันติดแล้วจริงๆด้วย โอเคเราทดลองกันแล้วออกมาสนุกกันข้างนอกแล้ว ใครจะเป็นอาสาสมัครออกมาสรุปให้เพื่อนฟังมาเล่าให้เพื่อนฟังยกมือ น้องพร้อมหรือยัง น้องเหนือคะลองเล่าถึงลำดับขั้นตอนการใช้โซลาร์เซลล์ให้เพื่อนๆฟังสิคะว่า เริ่มจากอะไรก่อน เอาอะไรไปตากแดดคะ พูดเสียงดังๆสิ
โซลาร์เซลล์
แผงโซลาร์เซลล์ตากแดดแล้วเอามาทำยังไงต่อคะ
น้ำ
เอามาเสียบปลั๊กเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะกับหลอดไฟเหรอคะ แล้วทำยังไงต่อ แล้วก็กดรีโมท แล้วเป็นไงคะทีนี้พอกดรีโมทแล้ว แสง ไฟก็สว่างขึ้น ให้เด็กๆเรียงลำดับขั้นตอน การต่อโซลาร์เซลล์การใช้งานโซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าอันไหนเป็นลำดับที่1ก็เขียนเลข1ลำดับที่2ก็เขียนเลข2ลำดับที่3ก็เขียนเลข3ลำดับที่4ก็เขียนเลข4นะคะ โซลาร์เซลล์เราได้พลังงานจากอะไรคะ
แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ เอ๊ะแล้วแสงอาทิตย์มันให้ประโยชน์อะไรกับเราได้อีก
ครับ
ตากผ้า ทำอะไรได้อีก
แล้วก็ตากปลา
ตากปลาให้เด็กวาดรูป ให้เด็กวาดรูปประโยชน์จากแสงอาทิตย์มากลุ่มละ1อย่าง กลุ่มนี้ ประโยชน์จากแสงอาทิตย์คืออะไรคะ ตากปลาเหรอคะอ้าว ใช่ไหมคะ ใช่ กลุ่มนี้ประโยชน์จากแสงอาทิตย์คืออะไรคะ
ตากผ้า
ตากผ้า ถู ต้องไหมคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะ